แซ่บปะ
แซ่บ
ค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับ
ยายบุญสิเข้าครัว
ยายบุญเข้าครัวนะคะ วันนี้ยายบุญมีเมนูอะไรมานำเสนอให้ทุกคนทานกันบ้างคะ
ต้มปลาใส่ผักติ้ว
ต้มปลาใส่ผักติ้วรสชาติมันสิเป็นจังไดยาย
กับสิแซ่บทั้งตัว
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า หน้าตาและวัตถุดิบของมันมีอะไรบ้างนะคะ ตามยายบุญไปดูเลยค่ะ ของเราในวันนี้นะคะ ปลาทับทิมค่ะ หอมแดง กระเทียม ผักชี ต้นหอม ใบมะกรูด ใบแมงลัก ตะไคร้ พริก มะเขือเทศ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล เกลือนะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือผักติ้วนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ลักษณะผักติ้วเป็นอย่างนี้เลย นี่เลยจะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าทำออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง
อันต้มตำเครื่องซะก่อนบัดนี้มันจังสิบ่คาวยามเอาลงไปต้ม
พริก กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็เกลือค่ะ จากนั้นก็ตำให้เข้ากัน โขลกให้มันเข้ากันเลยนะคะ ติดเตานะคะ เราก็เอาหม้อลงไปตั้งให้ร้อน
เครื่องแกงลงไปใส่ให้มันหอมคั่ว
แล้วก็เติมน้ำลงไปพอคลุกคลิกนะคะ แล้วก็เอาน้ำลงไปใส่นะคะ เป็นน้ำแกง
เติมน้ำแล้วก็ปิดฝาให้มันเดือด จังเอาปลาลงมาใส่มันจังบ่คาว
จังสั่นบ่ยายเทคนิคแม่นบ่
จ้า ฉันกินบ่ได้
ปิดฝาเลย หม้อเดือดแล้วนะคะ ก็เอาปลาลงไปใส่ ปลาทับทิมค่ะ เอาลงไปเลย แล้วก็อย่าคนเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะคาวเนาะ รากผักชีค่ะ หอมบุกค่ะ ตะไคร้บุบนะคะ ใส่ลงไปเพื่อดับกลิ่นคาว มะเขือเทศค่ะ จากนั้นก็ปิดฝารอมันเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ผักติ้วค่ะ ดูหน้าตาของมันนะคะ โหยน่าทานมากเลยค่ะทุกคน แค่เห็นก็เปรี้ยวแล้ว ทำไมเราต้มผักติ้วเราไม่ใส่ปลาร้าคะ
คุณยายใส่บ่ให้ใส่ล่ะ เพิ่นได้สูตรมาแต่ของเพิ่นพุ่นล่ะ
อ๋อ เป็นสูตรของแม่ยายเลยบ่นี่บ่ใส่ปลาแดก
สูตร บ่ใส่
แต่เมนูอื่นใส่ปลาแดกเบิด
ใส่
ยกเว้นต้มผักติ้ว
แม่น
<laughs> โอเคค่ะ นี่เป็นสูตรของบ้านเรานะคะ ผิดถูกไม่มีเนาะการทำอาหาร ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะขอแค่กินแซ่บกับพ่อเนาะ
อืม อืม จ้ะ <laughs>
<laughs> สุกแล้วค่ะทุกคน ตักเลยค่ะโอ้โหโอ้น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน นี่นะคะหน้าตาของแกงปลาใส่ผักติ้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ เป็นต้มส้มอีสานนะคะโอ้น่าทานมากเลยค่ะทุกคน โอ้ทุกคนค่ะได้เวลาของไอรดาอีกแล้วนะคะ อาวุธเราพร้อมลุยค่ะกับผักติ้ว ขอกินผักติ้วก่อน นี่นะคะ ชิมนะคะทุกคนเปรี้ยวค่ะ แต่อร่อย อร่อยมากเลยยาย โอ้นี่นะคะ ผักติ้วอร่อยจังเลย
อ๋ออร่อย
ฝีมือเจ้าของเหรอ
อืม
สดน้ำแกงไม่แห้งเนาะยาย
อืม
แซ่บปะยาย
แซ่บ
<laughs> ฝีมือเจ้าของเนาะ
อืมเอาผักติ้วลงก่อน
แซ่บปะ
แซ่บ
นี่นะคะ
ต้มปลานี่ติต้องให้น้ำมันเดือดจังเอาปลาลงมันจังบ่คาวแล้วผักติ้วนี่ก็ให้มันเปื่อยพอประมาณลงทีหลังมันจังแซ่บ
นี่คือเคล็ดลับในการทำเมนูแกงปลาใส่ต้มผักติ้ว
อืม
เอ้ยไม่ใช่ ต้มปลาใส่ผักติ้วของยายบุญใช่ไหมคะ
จ้ะ
เดี๋ยวคลิปหน้ายายบุญจะมีอะไรให้เราชมอีก ช่วยเป็นกำลังใจให้ยายบุญด้วยนะคะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ยายบุญแหน่เด้อ
กด subscribe ด้วย กด subscribe ซับตะไคร้
ซับตะไคร้ให้นำแหน่ เจอกันใหม่คลิปหน้า
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs>